มีเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบ มีทำแบบเป็นกล่องให้แล้ว ข้าวโพดมันนึ่ง ฟักทองนึ่ง อย่างเช้าๆก็จะมีแบบร้านน้ำเต้าหู้ เต้าหู้ทรงเครื่องน้ำขิง อันนี้แบบมีเป็นแบบ เหมือน น้ำงาดำ
แล้วก็พี่เสื้อ
ถั่วแดง มีลูกเดือย แบบเป็นสายธัญพืช
ใส่น้ำตาลไหมคะ
เห็นบางถุงเขาตักรวมๆกันได้ด้วย มีเป็นแบบปลาทูน้ำพริก ลาบ ข้าวเหนียวซุปหน่อไม้ เหมือนน้ำพริกซุปมะเขือ เขามีเป็นแบบว่าปลานึ่งด้วย
อันนี้เป็นร้านงาดำกับถั่วแดงค่ะเป็นซุปงาดำถั่วแดงที่
เหมือนเขาจะมีชื่อเรียกเป็นภาษาจีนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่บอกเลย
ขายเป็นชาม
ชื่องาดำถั่วแดงภาษา
ขายอย่างละ20 บาท คิดว่าช่วงกลางวันน่าจะอันนี้ก็เหมือนกันเป็นบุฟเฟ่ข้าว กับข้าวหลายอย่าง อิ่ม และอิ่มไม่อั้น เกาเหลาเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวเลือดหมู